วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูมาอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน เพราะว่านักเรียนต้องทราบว่าการสอบ e-Exam นั้นมีการสอบที่มีที่นั่งจำกัด ซึ่งต่างจากรอบ paper ที่มีที่นั่งจำนวนมากมาย ดังนั้นมีโอกาสที่ที่นั่งจะเต็ม นักเรียนจึงจำเป็นต้องรู้วิธีการที่ถูกต้องเพื่อสมัครได้เร็วได้ทันเวลา แล้วก็ไม่พลาดรอบ e-Exam ครูอัดคลิปมา 2 คลิปแล้วนักเรียนน่าจะทราบครับคลิปแรกเป็นเทคนิคการสมัครอย่างไรให้ทันเวลา กับคลิปที่ 2 ระเบียบการสมัครฉบับเต็ม กับคลิปที่ 3 สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมตัวก่อนสมัคร e-Exam ลองคิดเล่นๆครับนักเรียนคิดว่ามีกี่อย่างที่นักเรียนต้องเตรียมก่อนสมัคร e-Exam ครูรวบรวมมาให้แล้วและการันตีว่าถ้านักเรียนเตรียมตามครูครบถ้วนแน่นอน มันมีอยู่ 7 สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมเป็นไงครับ ต้องเตรียมล่วงหน้า ถ้านักเรียนไม่เตรียมล่วงหน้าไปเตรียมหน้างานสมัครไม่ทันหรอก มีอยู่ 7 สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าเพื่อสมัคร e-Exam 67 ให้ทันเวลา นักเรียนต้องทราบว่า e-Exam 67 นั้น เริ่มสมัครตั้งแต่ 10 มกราคม 67 เวลาสมัครครั้งแรกคือ 8 โมงครึ่ง นักเรียนสมัครไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็ม ถูกไหมครับ แต่ถ้าไม่เต็มเราจะมีสมัครวันสุดท้ายได้ถึง 30 มกราคม 67 ก็คือประมาณ 20 วันใช่ไหมครับ พูดง่ายๆคือถ้าให้ครูเดานะ มันเต็มก่อนวันที่ 30 อยู่แล้วล่ะ ดังนั้นเผลอๆเต็มตั้งแต่วันแรก <laughs> นักเรียนก็ต้องสมัครให้ทันใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการที่จะสมัครให้ทันมันมีเทคนิคมากมาย ซึ่งหลายคนไม่รู้ก็เลยพลาดโอกาสไป แต่ถ้านักเรียนรู้นักเรียนจะทำได้ดียิ่งขึ้น มีลุ้นสมัครทันมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีลุ้นได้ไป e-Exam ถ้านักเรียนไป e-Exam นักเรียนจะไป paper ได้ด้วย เพราะว่ามันมีการสอบได้ทั้ง 2 รูปแบบปีนี้กพ.อนุญาตให้สอบทั้งคู่โดยไม่ต้องเลือก ปีก่อนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ปีนี้นักเรียนลงได้ทั้ง e-Exam ถ้านักเรียนสอบตกก็ไปลง paper ต่อได้ มีโอกาสลุ้นได้ 2 รอบ ถ้ารวมกอพิเศษอีกก็ประมาณ 4-5 รอบ ทุกคนน่าจะติดตามครูน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ เรามีทั้งกอรอบ e-Exam กอ paper กอพิเศษ ซึ่งไม่ว่านักเรียนจะได้ภาคกอชนิดไหน ถือว่าเป็นภาคกกพทั้งสิ้นเอาไปสอบหน่วยงานต่างๆได้ และมีอายุการใช้งานตลอดชีวิต ในระดับที่นักเรียนสอบเข้าใจไหมครับ สมมตินักเรียนสอบได้ปวช ปวส ก็ใช้ระดับนั้นได้ตลอด นักเรียนได้ปตรีก็ไปใช้ปตรีอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นเนาะ ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้ว วันนี้ครูมาพูดถึง 7 สิ่งที่นักเรียนมีความจำเป็นต้องรู้ เริ่มเลยครับ คิดว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ ให้เป็นหมายเลข1ครับ บัตรประจำตัวประชาชน นักเรียนต้องทราบ บัตรประจำตัวประชาชน ที่มาครับ รูปนี้ครูเอามาจากสำนักงานกพ.เนาะ ให้เครดิตเขาครับ เป็นของสำนักงานกพ.ก็จะมีรูปติดตรงนี้เนาะ ซึ่งกพ.เผยแพร่เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์อยู่แล้วเนาะ ครูก็เอามาติวนักเรียนต่อเฉยๆ สิ่งแรกคือบัตรประจำตัวประชาชนนักเรียนต้องมี เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะกรอกเลขประจำตัวประชาชนและก็เลขหลังบัตร ซึ่งมันต้องตรงกันมันถึงจะเข้าถึงข้อมูลได้ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้านักเรียนไม่เตรียมบัตรประชาชนมัวไปหาสมัครเขาไม่ทันเขาหรอก ดังนั้นก่อน 8 โมงครึ่งนักเรียนต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน เข้าใจใช่ไหมครับ ก่อน 8 โมงครึ่งวันที่ 10 มกราคม นักเรียนจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ถือไว้ในมือ ข้อ 2 ไฟล์รูปถ่ายต้องเตรียมไว้เลย อันนี้เตรียมยากถ้าใครไม่เคยเตรียม ไฟล์รูปถ่ายเน้นย้ำหลายๆคนถามว่าชุดนักศึกษาได้ไหม เมื่อก่อนมันอาจจะได้เนี่ยชุดนักศึกษาชุดครุยรับปริญญาเนาะแต่จากระเบียบการสอบครูพยายามให้ save นักเรียนมากที่สุดให้นักเรียนไม่พลาดเนาะระเบียบการสอบเขาบอกว่าเป็นรูปถ่ายที่ใช้ในการสมัครงาน ดังนั้นคำแนะนำของครูคือนักเรียนไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูปก็ได้ หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ยิ่งดี รูปถ่ายที่นักเรียนใช้ในการสมัครงานอะนักเรียนนึกออกเนาะใส่ชุดสูทใส่เนคไทหรือใส่อะไรก็ได้ที่มันดูเรียบร้อยอะแล้วพื้นหลังก็ไม่ใช่พื้นหลังลวดลายถูกไหมครับเป็นพื้นหลังเรียบ หน้าตรงไม่มีหมวกอะไรเงี้ยครับไม่สวมแว่นตาดำถูกไหมครับ ถ่ายไว้ไม่เกิน 6 เดือนพื้นหลังไม่มีลวดลาย ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้ให้เรียนแปะรูป เขาให้นักเรียนเตรียมเป็นไฟล์ โดยการเตรียมไฟล์เขาเรียกหลักการนี้ว่าการ resize นักเรียนรู้จัก resize เนาะ resize แปลเป็นภาษาไทยเพราะๆคือปรับขนาด นักเรียนมีความจำเป็นต้องปรับขนาดไม่น้อยกว่า 40 KB ไม่น้อยกว่า ก็แปลว่าต้องเรียนถามครูว่าครู 90 KB ได้ไหมได้ คือให้มันมากกว่า 40 KB อะครับ มันจะอัปโหลดได้ ถ้านักเรียนต่ำกว่า 40 KB อัปโหลดไม่ได้ เห็นลูกศรครูเนาะ อัพตั้งแต่ 40 KB ขึ้นไปจะอัปโหลดได้ วิธีการ resize ใครทำไม่เป็นครูสอนไว้แล้วใน YouTube ไปดูได้ ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ นักเรียนไป resize ขนาดรูปภาพของตัวเอง แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ JPG ก็คือ JPEG เซฟไว้เตรียมไว้ 2 สิ่งแล้ว ถ้านักเรียนไม่เตรียมจะสมัครไม่ทัน โอเคนะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ไฟล์รูปถ่าย JPG 40 KB up โอเคไหมครับ เคลียร์เนาะรูปถ่ายที่ใช้ในการสมัครงานก็ควรเป็นรูปถ่ายในการสมัครงานเนาะเป็นรูปถ่ายทางการนะครับ 2 แล้วนะ 3. การกรอกข้อมูลล่วงหน้า ทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะการกรอกข้อมูลล่วงหน้าไม่ใช่การสมัครแต่เป็นการเตรียมข้อมูล ถ้านักเรียนไปกรอกข้อมูลส่วนตัวเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ติดต่อใครฉุกเฉินอะไรเงี้ย ถ้านักเรียนไปกรอกวันจริงสมัครไม่ทัน ให้นักเรียนกรอกล่วงหน้า กรอกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 8 มกราจำไว้นะ นักเรียนกรอกล่วงหน้าได้ถึง 8 มกราคม 67 มีการกรอกล่วงหน้าใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเรียนกรอกล่วงหน้าวันที่ 10 มกราคมนักเรียนก็กรอกนิดๆหน่อยๆ ก็จะสมัครได้ทันที เราเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าถูกปะการกรอกล่วงหน้าไม่ยากเนาะนักเรียนคนรู้อยู่แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ของกพ.ก็คือเว็บไซต์ jobtree.ocsc.co.th มันจะมีคำว่ากรอกล่วงหน้าอยู่ การกรอกล่วงหน้ามีข้อดีตรงที่ว่าลดความหนาแน่นก็คือ ลดความหนาแน่นในการสมัครก็คือ ลดการล่มของเว็บไซต์ผมพูดให้ฟังง่ายๆ สมัครอย่างรวดเร็วเพียงแค่การกดยืนยัน หรือเติมนิดหน่อยกด submit ได้เลยยืนยันถูกปะและก็ตรวจสอบตัวเองว่าเป็นผู้เคยผ่านกพระดับนั้นหรือเปล่า ถ้าผ่านมันก็จะสมัครไม่ได้ แต่ถ้ายังไม่ผ่านก็สมัครได้นักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือเอาสั้นๆเลยการกรอกข้อมูลล่วงหน้าก็คือเร็ว ครูพูดสั้นสุดแล้วเร็ว3แล้วนะกรอกข้อมูลล่วงหน้าไปกรอกกันยังครับ มีนักเรียนถามครูว่าครูการกรอกข้อมูลล่วงหน้าไม่มีการให้อัปโหลดรูปถ่ายก็แสดงเรียนเดาว่าการอัปโหลดรูปถ่ายก็น่าจะเกิดในวันจริงใช่ไหมครับ มีหลายๆคนบอกครูว่าครูหนูกรอกล่วงหน้า ใคร confirm คอมเมนต์บอกครูได้นะ จะได้ช่วยเพื่อนๆเนาะเพราะว่าครูไม่ได้เข้าไปกรอกเนาะต้องเป็นนักเรียนเขาบอกว่ากรอกข้อมูลล่วงหน้าเนี่ยรูปถ่ายยังไม่ได้มีการอัปโหลดใช่ไหมไหนลอง confirm ครูถ้ารูปถ่ายยังไม่ได้อัปโหลดแสดงว่ามันน่าจะไปอัปโหลดวันจริงใช่ไหมครับ ประมาณนั้นเนาะ เคลียร์นะ1บัตรประจำตัวประชาชน2รูปถ่ายเตรียมไว้3กรอกข้อมูลล่วงหน้า ขั้นตอนการกรอกข้อมูลล่วงหน้าไม่ยากเนาะทุกคนน่าจะทราบเข้าไปที่เว็บไซต์นั่นแหละครับเว็บไซต์ jobtree.ocsc.go.th เนาะ จากนั้นก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกๆลงไปใช่ไหมครับก็จะมี เลขประจำตัวประชาชนเลขหลังบัตรใช่ไหมครับก็กรอกข้อมูลบันทึกข้อมูลไป โอเคไหมครับ อ๋อให้ระวังตรงนี้นิดนึงเนาะนักเรียน ใครที่คิดจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วนักเรียนคิดจะสอบกพพยายามอาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนในช่วงนี้เนาะเพราะว่าถ้านักเรียนเปลี่ยนอาจจะต้องยืนยันตัวตนใหม่ครับมันก็เสียเวลานิดนึงประมาณนั้นเนาะ ข้อ concern ข้อหมายเหตุนิดหน่อย เขาบอกว่าหากผู้กรอกข้อมูลล่วงหน้าได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลหรือเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนในระหว่างนี้จะต้องทำการยืนยันข้อมูลใหม่ ประมาณนี้เนาะ ดังนั้นให้ระวังตรงนี้ครับ การกรอกข้อมูลล่วงหน้ามันเหมือนการยืนยันตัวตนเนาะถ้านักเรียนไปเปลี่ยนบัตรประชาชนหรือนักเรียนไปทำบัตรใหม่มันก็อาจจะมีผลจะต้องยืนยันตัวตนใหม่เนาะดังนั้นคำแนะนำของครูคือถ้านักเรียนคิดจะทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่ ก็ไปทำหลังจากนี้ละกันเนาะหลังจากนี้เสร็จสิ้นหลังจากสมัครเสร็จเรียบร้อยหรือว่า ควรจะ ทำก่อนที่จะมากรอกข้อมูลล่วงหน้าโอเคนะเคลียร์นะ3แล้วเนาะ ต่อไป 4 เห็นไหมครับครูละเอียดตั้งใจละเอียดมาเพื่อนักเรียนทุกคนครับ4แอปพลิเคชันเรียกสั้นๆว่าแอปกรุงไทยเนาะ แอปกรุงไทย Next ครับอันดับแรกคือคำแนะนำครับเรียนถ้าเรียนทำอะไรไม่เป็นนักเรียนเดินไปที่ธนาคารครับบอกเขาว่าขอเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยนักเรียนก็เปิดไปเถอะ เพราะว่า คิดว่าเปิดเอาฤกษ์เอาชัยในวันข้างหน้านักเรียนรับราชการบรรจุราชการนักเรียนก็ต้องถ่ายบัญชีหน้าบัตรกรุงไทยไปให้เขาโอนเงินเดือนเข้าเพราะบัญชีข้าราชการเข้ากรุงไทย ดังนั้นนักเรียนก็ไปเปิดกรุงไทยเอาฤกษ์เอาชัยว่านี่คือการเปิดในการรับราชการในอนาคต จากนั้นนักเรียนก็ขอเปิดแอปพลิเคชันถ้าเรียนทำไม่เป็นเนาะก็ให้หน้างานให้ธนาคารทำให้ได้เปิดแอปกรุงไทย Next เพราะแอปกรุงไทย Next อ่ะสุดท้ายจะใช้สแกนนักเรียนสแกน QR สแกน QR code เพื่อจ่ายเงินอย่างรวดเร็ว ทุกวันนี้เขาไม่ไปเคาน์เตอร์กันแล้วถ้านักเรียนไปเคาน์เตอร์นักเรียนจะช้าเพราะว่าการสมัครจะสำเร็จก็ต่อเมื่อนักเรียนสแกน QR code โอเคไหมครับ4ครูให้4แล้วเนาะจดตามครูให้ทันไปเตรียมแอปกรุงไทย Next ไว้เอาไว้สแกน QR code จ่ายเงิน ง่ายมากต่อไป เบราว์เซอร์เนาะเนี่ยเขาเรียกว่าเบราว์เซอร์ครับช่องทางการเข้าเบราว์เซอร์เนาะ เบราว์เซอร์เนี่ย โดยปกตินักเรียนฟังครูนะครับ Edge เนี่ยคือมาหลังสุด Microsoft Edge เนี่ยหลังสุดแล้ว โดยปกติเขาจะใช้ Google Chrome แล้วก็ Mozilla Firefox ไม่น่าเชื่อนะเรียนปีก่อนๆที่เกิดล่มเนี่ยกลายเป็น เนี่ยลองพูดลอง confirm กับครูได้เนาะหลายๆคนเจอเหตุการณ์นี้ เจ้าลูกไฟเนี่ยครับลูกไฟ Mozilla Firefox เนี่ยครับเจ้าลูกไฟเนี่ยส่วนใหญ่สำเร็จผลเนาะ แต่ครูแนะนำเรียน step คือเล่น Chrome ก่อน ถ้า Chrome ไม่ได้ก็ตามด้วยลูกไฟครับคำแนะนำครู สองอันเนี้ยประสบความสำเร็จในการสมัครมาเยอะแล้ว ดังนั้นคำแนะนำของครูคืออะไรครับเนี่ยนักเรียนไปเตรียมดูซิว่า คอมพิวเตอร์ของเรียนนะครับ มีทั้ง Google Chrome แล้วก็ Mozilla Firefox ไหมทั้งสองอันนะดาวน์โหลดมาได้ ต้องมีทั้งสองอันนี้ ถ้าเข้าอันไหนไม่ได้ก็ไปเข้าอีกอันนึงอันไหนล่มก็ไปเข้าอีกอันหนึ่งโอเคไหมครับ ส่วน Edge เนี่ยจะมีหรือไม่มีไม่สำคัญหรอกครูเอาออกได้ครับ แค่1กับ2ก็เพียงพอแล้ว อ่ะอันนี้4เนาะอันนี้5ปะ5ที่นักเรียนต้องเตรียม โอเคไหมครับ6มาดูครู6ความเร็วอินเทอร์เน็ต นี่หมายเลข6เห็นไหมครับครูเตรียมมาอย่างละเอียด ความเร็วอินเทอร์เน็ตแปลว่าอะไรครับ อินเทอร์เน็ตนักเรียนต้องทราบว่าอินเทอร์เน็ตต้องเร็วพอ ถ้าไม่เร็วพอเนี่ยอาจจะแพ้เขานี่คือเรื่องจริงเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตที่เร็วที่สุดคือ Wi-Fi ใช่ปะเพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่จำกัด speed คือมัน high speed อยู่แล้ว และส่วนใหญ่มันเป็น unlimit ถูกปะก็คือมันไม่จำกัด ดังนั้นความเร็วของ Wi-Fi จะสูงมาก นักเรียนจะใช้ Wi-Fi ของที่ทำงานก็ขอเขาก่อนก็ได้เนาะ หรือว่ากลับมาใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ วันนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันจะลางานหรืออะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมครับ สมัครให้เสร็จไป Wi-Fi ครับ ดีที่สุดหมายเลขหนึ่งถ้านักเรียนมี อาจจะขอพี่ที่ทำงานใช้ Wi-Fi หรือใช้ไฟ Wi-Fi ที่บ้านก็ได้ครูบอกเลยอันดับหนึ่งคือ Wi-Fi แต่ถ้านักเรียนไม่มี Wi-Fi หรือหาไม่ได้จริง ๆ ให้นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตมือถือ แต่ต้องเป็นแบบเร่ง speed ก็คือวันนั้นน่ะนักเรียนยอมจ่ายตังค์เติมเงิน เพิ่ม speed นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะ top up อะครับ ที่เขาเรียกว่า top up เติมเงินเพิ่มเน็ต top up เข้าไป ให้มันเร็วพอมันก็จะสมัครได้เร็วครูอธิบายชัดเจนไหมครับ หมายเลข6ความเร็วของอินเทอร์เน็ต ให้เลือกใช้ Wi-Fi ก่อน ถ้าไม่มี Wi-Fi ใช้มือถือแต่วันนั้นนักเรียนยอมเสียตังค์เติมมือถือแบบเร่ง speed ไม่กี่บาทเนาะ100 บาท ถ้าคุณจำไม่ผิด speed ก็เร่งแล้วถูกไหมครับ top up มันเข้าไปให้มันเร็ว 6 ก่อน8โมงครึ่งทุกอย่างต้องมี 7 อุปกรณ์มีหลาย ๆ คนถามมาครูพูดชัดเจน อุปกรณ์ที่ดีที่สุดก็คือมันพิมพ์ง่ายมันกดง่ายคือ นักเรียนอาจจะใช้โน้ตบุ๊ก หรือนักเรียนอาจจะใช้ PC โน้ตบุ๊กก็คือโน้ตบุ๊กอะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะดีทั้งคู่จะใช้อะไรก็ได้ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์พลาดพลั้งมันยัง F5 ได้ง่ายพูดง่ายๆคือมันกด reset ได้ง่าย F5 รัวๆอะไรเงี้ยครับ อันนั้นอันดับหนึ่งถ้านักเรียนมีได้โน้ตบุ๊กหรือ PC จะดีสุด อันดับที่ 2 ถ้านักเรียนไม่มีโน้ตบุ๊กหรือ PC อาจจะต้องยอมมาใช้ iPad หรือแท็บเล็ต iPad ของ Apple แท็บเล็ตของหัว iPad ของ Apple แท็บเล็ตของยี่ห้ออื่นก็ได้หลักการเดียวกัน เพราะว่าทั้ง iPad แล้วก็แท็บเล็ตอันนี้หน้าจอมันจะใหญ่จะกดอะไรมันก็จะง่ายใช่ไหมครับ หน้าจอมันจะใหญ่ขึ้นโอเคไหมครับ อันดับสุดท้ายเอาง่ายๆคือถือว่าแย่สุด แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องใช้แย่สุดคือมือถือครูพูดตรงไปตรงมาสุดแล้ว เรียงลำดับคือนักเรียนควรจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือ PC ก็ได้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้ อันดับ 2 คือถ้าไม่มีก็ iPad แท็บเล็ตจอมันใหญ่ดี อันดับที่ 3 ก็คือมือถือแย่สุดแล้ว แต่ก็ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ครับ ดังนั้นอยากจะเร็วแค่ไหนก็เตรียมมาให้พร้อมใช่ไหมครับ 7 เห็นไหมครับครูละเอียดมากอ่ะมาทบทวนกันนิดนึงขออนุญาตเลื่อนนะครับเรียนอาจจะตาลายนิดนึงครูจะพูดอย่างรวดเร็ว สรุปสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมเนาะ7สิ่งมหัศจรรย์ 1. บัตรประจำตัวประชาชนก่อน 8:30 นต้องมี 2. ไฟล์รูปถ่าย JPG 40 KB up resize มาให้พร้อมก่อน 8:30 นต้องมี กรอกข้อมูลล่วงหน้าเป็นอันดับที่ 3 กรอกได้วันสุดท้าย 8 มกราคม 67 ไปกรอกล่วงหน้าไว้ อันดับที่ 4 ครับ แอปกรุงไทยเน็กไปเตรียมไว้ เป๋าตังก็ได้ แต่คุณแนะนำกรุงไทยเน็กมันใช้ง่ายกว่า เพราะว่าเราใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหมครับ แอปกรุงไทยเน็กเอาไว้สแกน QR code จ่ายตังค์ ต่อไปอันดับ 5 เบราว์เซอร์ อันดับ 5 เบราว์เซอร์ นักเรียนต้องไปเตรียมเบราว์เซอร์มา เบราว์เซอร์ที่แนะนำนักเรียนควรโหลดไว้ก็คือ Google Chrome กับ Mozilla Firefox เจ้าลูกไฟครับ ต่อไป 6 ความเร็วอินเทอร์เน็ต ความเร็วอินเทอร์เน็ตนักเรียนต้องพอ เน้น Wi-Fi ถ้าไม่มี Wi-Fi เป็นมือถือ top up ต่อไป 7 อุปกรณ์ อันดับ 1 คือคอมพิวเตอร์ PC หรือโน้ตบุ๊กที่เหลือก็ตามนี้ที่ครูอธิบาย ครบแล้ว 7 สิ่ง สุดท้ายครับ ใต้คอมเมนต์นักเรียนครูแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ ครูมีคอร์สติวกพฟรีทุกวิชานะครับ ไปดูได้ ฟรีนะ เน้นอีกที คอร์สติวกพฟรีทุกวิชาไม่ต้องเสียเงินเอาไปฝึกฝนก็ได้ ไฟล์ต่างๆครูก็เตรียมไว้ให้ นักเรียนแค่กดลิงก์ที่ครูให้แล้วก็ตามลิงก์ไปถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น e-Exam ไม่ว่าจะเป็น paper ไม่ว่าจะเป็นกพิเศษ นักเรียนต้องทราบว่าห้ามไปเตรียมแบบมั่วๆ เนื้อหาเดียวกัน เพราะว่าถูกจัดโดยกพดังนั้นจึงได้ใบผ่านเหมือนกันตลอดชีพ โอเคไหมครับ ไม่ว่านักเรียนจะเตรียม e-Exam นักเรียนจะเตรียม e-Exam paper กพิเศษเตรียมเหมือนกันครับนักเรียน แค่เงื่อนไขมันต่างกัน แต่หมายถึงว่าเนื้อหาการสอบ เหมือนกัน e-Exam ก็เหมือน paper แต่ e-Exam สอบกับคอมพิวเตอร์ paper สอบกับกระดาษชัดเจนไหมครับ ส่วนกพิเศษนักเรียนต้องผ่านภาคขอก่อนถึงจะไปกพิเศษ แต่ไม่ว่าจะสอบก e-Exam ก paper หรือกพิเศษ หลักการสอบเดียวกันเนื้อหาเดียวกัน หัวข้อเท่ากันจำนวนข้อเท่ากัน หลักการผ่านเท่ากันโอเคนะครับ ต่อมาถ้าเรียนบอกครูหนูอยากฝึกฝนข้อสอบจริง นักเรียนต้องดูข้อสอบจริงก่อนอย่าเพิ่งไปทำแนวข้อสอบแบบมั่วๆแนวข้อสอบคิดเองมีโอกาสที่เราจะทำพลาด เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อสอบจริงมาตรฐานมันไม่ได้ตรงความเป็นจริง ให้ลองฝึกทำข้อสอบจริงก่อน ซึ่งครูมีทั้งหมดให้นักเรียนแล้ว มองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เนาะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับคอมเมนต์บอกครูได้อยากจะเพิ่มเติมอะไรเนาะคอมเมนต์บอกครู หรือสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามครูได้ครูจะทยอยตอบเรื่อยๆเนาะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องครูไว้กดกระดิ่งไว้คลิปติวที่เป็นประโยชน์จะมีถึงนักเรียนเวลาครูอัพคลิปมันจะแจ้งเตือนโอเคนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ครูครับสวัสดีครับ